ชีวิตแสงทองเมื่อเริ่มเฉิดฉาย ยิ่งมีความหมาย
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้ยินดีมากเลยนะคะเป็นวันที่รามคำแหงมีอายุครบรอบ51ปีในฐานะที่เป็นศิษย์เก่าของรามคำแหงนะคะ มีความภาคภูมิใจมากกับ วิชาการที่รามคำแหงได้มอบให้กับตัวเรานะคะซึ่งเราสามารถที่เอาไปใช้ต่อยอดในการที่จะดำรงชีวิตหรือว่าในการที่จะรับราชการโดยอาชีพรับราชการเนี่ยนะคะมันก็จะต้องมีความเจริญก้าวหน้าใช่ไหมคะการศึกษาเนี่ยเป็นการสร้างอนาคตและการเปลี่ยนแปลงอนาคตจริงๆนะคะตอนที่สมัยจบปริญญาตรีเนี่ยเวลาเราจะก้าวหน้าต่อไปเนี่ยเขาจะกำหนดหลักเกณฑ์ว่าอย่างไงคุณต้องศึกษาต่อเพื่อที่จะเพิ่มความรู้ความสามารถเราก็พยายามขวนขวายนะคะได้มาโอกาสมาเรียนระดับปริญญาโทของรามคำแหงที่เอามาเปิดให้บริการในภูมิภาคที่จังหวัดสุโขทัยนะคะก็เราเป็นรุ่นหนึ่งเลยนะคะวันนี้ก็เป็นวันที่ น่าจะเป็น20กว่าปีแล้วนะคะที่จบมาในระดับปริญญาโทนะคะแล้วก็ยังย้อนรำลึกถึงว่าถ้าเราไม่เรียนตอนนั้นนะคะเราคิดว่าอนาคตก็คงจะแบบไม่สดใสเหมือนอย่างทุกวันนี้นะคะที่อยู่ได้อนาคตที่สะดวกสบายเพราะว่าความรู้ที่เราได้รับจากรามคำแหงเนี่ยเราเอามาปรับใช้ในการดำรงชีวิตแล้วนอกจากนั้นหลังจากเกษียณแล้วเรายังได้ทำงานด้านสังคมสงเคราะห์นะคะแล้วก็เรายังมีการเผยแพร่แล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ที่เราได้จากรามคำแหงเนี่ยให้กับเด็กๆรุ่นน้องเพื่อที่เขาจะได้ใส่ใจกับการศึกษาเราคิดว่าการศึกษาเนี่ยสร้างอนาคตนะคะอยากให้เด็กๆรุ่นหลังเนี่ยได้รับการศึกษาเรียนได้เท่าไหร่ก็ยิ่งดีนะการเรียนไม่มีการสายไม่มีการแก่เกินเรียนนะคะเราอายุเท่าไหร่เรามีโอกาสเมื่อไหร่เราก็ได้มาศึกษาเราเรียนนะคะรามคำแหง ให้อะไรต่างๆกับพวกเราได้เยอะเลยแล้วก็ในขณะนี้คนที่เป็นคนผู้บริหารบ้านเมืองเนี่ยก็ส่วนใหญ่ก็จะมาจากรามคำแหง ตัวเราก็มาจากรามคำแหง เราได้อนาคตที่สดใสเราก็ได้จากรามคำแหงนะคะขอบคุณรามคำแหงมากเลยนะคะค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่อเสียงเกริกไกร ตามรอยพ่อคุณ หนุนนำจิตใจ ให้ไทย ยิ่งใหญ่ รุ่งเรือง